ประเพณีที่เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของคนทั่วโลก ประเพณียี่เป็ง ความงดงามของงานลอยโคมสว่างไสวของชาวล้านนา ในทุกๆ ปีช่วงเดือนพฤศจิกายน จังหวัดเชียงใหม่จะจัดงานประเพณียี่เป็งหรือบุญยี่เป็ง ซึ่งเป็นงานลอยโคมที่มีมาแต่โบราณ ประเพณียี่เป็งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของภาคกลาง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับเทศกาลลอยกระทงของไทย ภายในงาน มีกิจกรรมหลากหลายที่จัดขึ้นตามจุดต่างๆ ทั่วเมืองเชียงใหม่ เช่น การประกวดกระทง การประกวดโคมยี่เป็งล้านนา การล่องสะเป่า และลอยกระทงสาย ยังมีการแสดงแสงสีเสียง และสื่อผสมที่น่าตื่นตาตื่นใจ รวมถึงกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมล้านนาอีกมากมาย เมืองเชียงใหม่ยังถูกประดับประดาด้วยโคมไฟอย่างสวยงาม เพื่อคงความเป็นล้านนาแบบย้อนยุค และอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัส แน่นอนครับ ชาวต่างชาติให้ความสนใจประเพณียี่เป็งเป็นจำนวนมาก